สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุเรืองรองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเจดีย์ สูงสุดเลยนะครับของวัดนะครับ อยู่ประมาณชั้นห้านะครับ ก็ถือว่าตรงนี้มี มีพระธาตุนะครับทุกคน นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็อย่าลืม แวะมา ไหว้พระนะครับ ขึ้นมาชมวิวก็สวยนะครับ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านนะ รอบวัดเลยนะครับ วัดนี้ก็หลักๆที่เห็นในรูปก็จะมี รูปวัวนะครับ วัวคู่ ข้างในนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ มีพระประธานที่อายุอายุเยอะนะครับ ก็ ทุกครั้งที่ผมมาก็ผมก็จะกราบไหว้ ขอพรนะครับ แล้วก็จะโชคดีทุกครั้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ขึ้นอยู่กับ สภาวะจิตของเราที่จะ อธิษฐานนะครับ การอธิษฐานให้ได้ผลดีที่สุดก็คือจิตของเราต้อง มั่นคงนะครับ มั่นคงแข็งแรง จิตต้องเป็นหนึ่งเดียวไม่วอกแวกนะครับ ไม่ คิดสเปะสปะไปเรื่อยๆนะครับ จิตของเราต้อง มั่นคงนะครับ แล้วแรงอธิษฐานนั้นแรงที่เราขอก็จะ ค่อนข้างที่จะเต็มร้อยสมบูรณ์นะครับ อันนี้ อาจจะพูดในโหมดที่ผมมาวัดนะ นะครับ จะพาดูรอบๆเจดีย์นะครับ มี รูปปั้นมี ที่เป็นปริศนาธรรมให้เราดูเยอะแยะนะครับ ข้างในนั้นจะมีพระนอนนะครับ ทุกคนพระนอนนะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตร วันนี้มีรถทัวร์คันใหญ่มาด้วยนะ รถทัวร์สองชั้นเลยนะ มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเห็นว่าเป็น มีทรงเจดีย์นะครับ มี ลักษณะเป็นสะพานนะครับ สะพานให้เราเดินนะ เดินชมทั่ววัดนะครับ ก็จะมีจุดขึ้นตรงนั้นนะครับ แล้วก็ขึ้นได้หลายทางนะครับ ตรงนั้นก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นถนนที่เชื่อมต่อมาแล้วก็สามารถมาลงตรงนี้นะครับ ก็เดินเดินเดินเข้ามาแล้วก็มาขึ้นใน ในเอ่อ ในหอไม่ใช่สิ ในพระเจดีย์ห้าชั้นนี่นะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศจะสวยมาก เพราะว่า จะเป็นช่วงหน้านานะ เรามองไปเนี่ยจะเขียวเขียวมากนะครับ เขียวสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ส่วนของตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษก็จะอยู่ทางนู้นนะครับ ทางนู้นนะครับ ตัวเมืองศรีสะเกษนะ จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ อ่าถ้าเรามาจากทาง อ่าอุทุมพรพิสัยนะ ผมจะพาไปดูนะครับ อุทุมพรพิสัยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณทางด้าน ขวามือของผมนะครับอ่าอยู่ทางนู้นนะครับ เส้นสองสี่ก็จะอยู่ทางนู้นนะอำเภอวังหินนะครับขุขันก็จะอยู่ทางนู้น เรามานะมาถึงแยกอุทุมพรอุทุมพรพิสัยแยกพืชสวนนะครับ ก็ตรงมานิดหนึ่งนะครับ พอตรงมาเนี่ยเลยบิ๊กซีศรีสะเกษมา ก็ จะเป็นไฟแดงนะให้เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงมาเลยนะครับผม แล้วก็ มาเลี้ยวขวาอีกทางหนึ่งก็จะมีป้ายบอกนะครับ เป็นวัดพระธาตุเรืองรองนะครับ เราก็เลี้ยวขวาเข้ามา ก็จะเจอ วัดสวยๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาก็ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น วิวสวยมากนะทุกคน เสียดายโทรศัพท์ผมกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมพยายามที่จะถ่ายเลนส์วายนะ เพราะว่าจะให้ทุกคนเห็น เห็นภาพเห็นวิวเยอะๆนะครับ แต่ละชั้นของ อ่าเจดีย์ก็จะมีรูปปั้นปริศนาธรรมแล้วก็มีอ่าของโบราณมีอะไรให้ดูเยอะแยะนะครับ มีเยอะมากนะ ทุกคนต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะรู้ว่าอ่าในวัดนี้ทรงคุณค่ามากนะครับ รวมทั้งภาพวาดอ่าภาพวาด ตามผนังโบสถ์นะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เจอ้อมมากับเจอ้อม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะกราบขอพร อองค์พระธาตุนะครับ บอกอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครมาเที่ยววัดพระธาตุเรืองรองแล้วนะครับ ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยก็จะมีวัดพระธาตุสุวรรณสุพรรณหงษ์นะครับ มี ตรงนี้นะครับประมาณ เราออกจากวัดเนี่ยนะครับเลี้ยวขวานะครับนี่เส้นทางหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ ก็ไปนะครับ ทางลาดยางนะตรงไปเลยนะครับ ตรงนั้นให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาก็ตรงไปนะ นะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ดูใน Google Map ก็ได้นะครับ ก็สวยเหมือนกันก็จะมีพระอุโบสถอยู่ กลางน้ำนะครับ เป็นเรือนะครับ เป็นเรือสุพรรณหงส์ยาวนะครับ เป็นพระอุโบสถอยู่ในกลางน้ำเลย สวยเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนที่ผมไปอาจจะมีตลาดนะ มีตลาด ตลาด เหมือนตลาดย้อนยุคนะครับ ที่ชาวบ้านเอาของมาขายมีขนมมีอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะลงไป ข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่เป็นบันไดจะชันนิดนึงนะครับ ชันนิดนึงนะครับก็มีราวจับ ตอนนี้ระวังหัวนะครับ <laughs> ตรงนี้ระวังหัว ลงมาเลยจ้า ครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนขาขึ้น อันนี้เป็น ชั้นที่สี่นะครับชั้นที่สี่ก็จะสวยมากนะครับ สวย พอลงมาเราก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึง แต่ชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้าเนี่ยรู้สึกว่าลมลมจะพัดเย็นดีนะครับมีอากาศมีโอโซนดีมากนะครับ เรามาดูทาง พระพุทธรูปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นองค์ที่สร้างใหม่นะครับตรงนี้ปรับปรุงใหม่นะครับด้านหน้า อ่าบันไดสวรรค์นะบันไดพญานาคนะครับยาวมากนะทุกคน ดูสิ ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรนะไม่รู้กี่ขั้นนะในป้ายมีบอกอยู่นะครับแต่ว่าผม ไม่ได้ไปถ่ายนะครับเคยขึ้นไปครั้งเดียวนะครับ นะ เดี๋ยว ก็จะลงนะครับ เดี๋ยวลงด้านล่างนะครับ